ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของอ้วนน้อย งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางตำไทยงวดนี้ วิ่งรูด หนึ่ง กับ สาม ฟัน หนึ่ง สาม เจาะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม สี่ สาม สอง และ สาม แปด ชุด สาม ตัว หนึ่ง ห้า สาม ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ้วนน้อย บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ